ตอนที่ห้าชุดต่อสู้ทีสามพ่อแม่ของโจฮาวยังคงมีชีวิตอยู่อีกฝ่ายมีกระทั่งพี่น้องแท้ๆถึงแม้ว่าในชุมชนครอบครัวของพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นคนธรรมดาแต่ทั้งหมดก็ยังมีงานที่ดีทำฉินเฟิงย้อนคิดอย่างรอบคอบและนึกขึ้นมาได้ว่าในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าเขาจะลาออกจากงานก่อนล่วงหน้าแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าหลังจากฉีดยากระตุ้นเขาจะได้มีเวลาฝึกฝนออกกำลังกายทันทีอย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้บอกเรื่องนี้แก่โจฮาวในบรรดาสามสหายฉินเฟิงนับว่าตกทุกข์ได้ยากมากที่สุดแม้ทั้งเขาและเฉินหมิงจะเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันแต่มันก็ยังแตกต่างออกไปเพราะพ่อแม่ของเฉินหมิงเสียชีวิตจากการยกทัพบุกชุมชนของสัตว์ร้ายดังนั้นในแต่ละเดือนเฉินหมิงในฐานะเด็กกำพร้าผู้สูญเสียพ่อแม่จากเหตุการณ์ดังกล่าวเลยได้รับเงินอุดหนุนเดือนละห้าร้อยเหรียญตลอดมาส่วนฉินเฟิงเขาไม่ทราบกระทั่งว่าพ่อแม่ของตนเป็นใครรู้เพียงว่าตนเพียงถูกทอดทิ้งอยู่หน้าประตูของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเท่านั้นเนื่องจากเด็กเกิดใหม่ถือเป็นกำลังสำคัญในอนาคตที่จะได้รับยาปลุกพลังเมื่ออายุครบสิบหกปีทำให้การเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเป็นสิ่งที่สำคัญในประเทศพันธมิตรในปัจจุบันแต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กกำพร้าที่จะได้รับเงินมากพอซื้อตัวยาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้ด้วยเหตุนี้เองฉินเฟิงจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหางานพิเศษทำเพื่อเพิ่มรายได้แก่ตนเองเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเขาเลยไม่ต้องการที่จะไปบอกเรื่องนี้กับโจฮาวนั่นสินะฉันก็คงจะต้องไปอธิบายให้กับผู้จัดการฟังซะก่อนแต่นายวางใจเถอะฉันจะไม่ยอมให้การปลุกพลังพิเศษต้องล่าช้าออกไปแน่นอนขอตัวก่อนนะฉินเฟิงกล่าวพลางโบกมือลาหันหน้าเดินจากไปทิศทางหนึ่งโจฮาวเฝ้ามองแผ่นหลังของฉินเฟิงบังเกิดความรู้สึกว่าสหายของเขาในตอนนี้ช่างแลดูเยือกเย็นราวกับว่าโจ ราวกับว่าจู่ๆก็กลายเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะขึ้นมาอย่างกระทันหันแต่ก็คงไม่แปลกหรอกมั้งก็เพราะสุดท้ายแล้วในวันนี้หลังจากที่เพิ่งจะฉีดยากระตุ้นไปมันยังเกิดเหตุการณ์รอยแยกมิติขึ้นไหนจะเรื่องถูกเขี้ยวทารกโจมตีอีกแบบนี้คนทั้งคนจะไม่เติบโตขึ้นมาได้อย่างไรฉินเฟิงไม่รู้ถึงความคิดภายในใจของโจฮาวหากเขารู้เขาก็คงจะหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นเพราะนี่มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของตนเพียงวันเดียวแต่เกิดจากประสบการณ์ที่ยาวนานกว่าสิบปีพอแน่ใจว่าโจฮาวไม่ได้ตามมาฉินเฟิงก็เริ่มก้าวช้าลงช้าลงเรื่อยๆสถานที่ชุมชนของเมืองเฉินหยางคือเขตใหม่ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของเขาที่นี่ไม่ใช่เมืองเฉินหยางจริงๆหากแต่เป็นชานเมืองที่แม้พื้นที่รอบด้านจะเต็มไปด้วยป่าคอนกรีตแต่มันก็ไม่สามารถปิดบังสภาพสังคมอันเลวร้ายได้ สถานที่แห่งนี้ไม่มีที่ดินเพียงพอ รอบนอกชุมชนมีกลุ่มสัตว์ป่าคอยเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา ไหนจะเรื่องที่มันอยู่ห่างไกลจากเขตเมืองหลักอย่างเฉินหยางอีก ความสามารถในการป้องกันตนก็เปราะบาง ผู้ใช้พลังพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดก็มีเลเวลอยู่แค่ อี เท่านั้น รวมไปถึงอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมมาหลายปี ในชีวิตก่อนหน้าหลังจากฉินเฟิงถูกลักพาตัวไป เขาก็ไม่ได้กลับมาที่ชานเมืองเฉินหยางอีกเลย ดังนั้นความทรงจำในสถานที่แห่งนี้ จึงกล่าวได้ว่าค่อนข้างคลุมเครือ หลังจากเดินผ่านมาได้สามถนน ในที่สุดฉินเฟิงก็พบกับร้านค้าที่เขาต้องการ มันคือร้านขายอุปกรณ์ป้องกันสำหรับการต่อสู้ภาคสนาม นั่นเป็นร้านค้าขนาดใหญ่มากๆ อย่างน้อยในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้ มันก็ยังนับว่ามีขนาดใหญ่จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้านแห่งนี้เป็นอุตสาหกรรมในกลุ่มหวังซ่ง ในร้านขายอุปกรณ์ป้องกัน ผู้หญิงที่มีอายุราวๆสามสิบปี ซึ่งนั่งอยู่ภายในร้าน กวาดสายตามองฉินเฟิงขึ้นขึ้นลงลง เมื่อเห็นสภาพน่าสังเวชของฉินเฟิง เธอก็เริ่มขมวดคิ้ว ซุนน้อย รีบออกไปต้อนรับลูกค้าเร็วเข้า แต่หลังจากเขาออกไปแล้ว อย่าลืมถูพื้นด้วยล่ะ อะ อะ รับทราบครับ ผู้จัดการ พนักงานขายที่ถูกเรียกว่าซุนน้อยเดินออกมาพบกับฉินเฟิง พร้อมกันกับไม้ถูพื้นในมือ เห็นได้ชัดว่าผู้จัดการมองฉินเฟิงเป็นสิ่งปนเปื้อนที่ทำให้ร้านค้าแห่งนี้สกปรก ฉินเฟิงมองอีกฝ่ายด้วยความเย็นชาในชีวิตก่อนหน้า ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันกี่ปีมาแล้วที่ไม่มีใครกล้าปฏิบัติตัวต่อเขาด้วยทัศนคติไม่ดีเช่นนี้ แต่ฉินเฟิงก็คล้านเกินกว่าที่จะใส่ใจ เพราะนับจากกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันยังมีอีกหลายสิ่งที่เขาจะต้องทำ ก็แค่บังเอิญพบเจอกับคนที่มีสายตาตื้นเขิน ไม่ควรเก็บมาเป็นอารมณ์ใดๆ สุภาพบุรุษท่านนี้ ไม่ทราบว่าตั้งใจจะซื้อหรือขายสินค้า แม้เมื่อเห็นสภาพอีกฝ่ายซุนน้อยก็เกิดความระแวงขึ้นมาในจิตใจก็ตาม แต่ก็ยังก้าวเข้ามาเอ่ยคำถามอย่างสุภาพ ฉินเฟิงตอนนี้มีร่องรอยของบาดแผล ดังนั้นมีแนวโน้มเป็นไปได้มากกว่าเพิ่งจะกลับมาจากการต่อสู้ แต่ในมือของเขาว่างเปล่า ไม่ได้ถือวัสดุใดๆที่ได้จากการต่อสู้มาเลย ในกรณีนี้จึงกล่าวได้ว่าอาจไม่ใช่การมาขายวัสดุ แต่อาจจะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษที่มาซื้อสินค้าก็ได้ แต่ว่านะ คนที่ไม่กระทั่งสวมใส่โลโก้ของผู้ใช้พลังพิเศษ จะมีเงินมากพอจะซื้อสินค้าจากร้านค้านี้ได้อย่างไร เมื่อคิดถึงจุดนี้แล้ว การที่ผู้จัดการร้านหญิงจะมองเหยียดเขา มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ร้านของคุณรับซื้อเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่า ฉินเฟิงหยิบยาเสริมความแข็งแกร่งเกรด จี ทั้งสี่หลอดออกมาจากกระเป๋าเสื้อของเขา ยาเสริมแกร่งเกรด จี ตัวยาจะเป็นสีแดงอ่อน ตัวหลอดไม่หนามากนัก มันมีขนาดเท่ากับนิ้วเล็กๆ อีกอย่าง ด้านบนของมันยังมีโลโก้ของทางการติดอยู่ ฉะนั้นขอเพียงตรวจสอบเล็กๆน้อยๆ ก็จะทราบได้ในทันทีว่ามันเป็นของจริงหรือไม่ แม้ว่านี่จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ป้องกัน มิได้ขายยาใดๆ แต่ยาเสริมแกร่งเกรด จี เป็นสิ่งมีค่า ดังนั้นเพียงมองปราดเดียวก็สามารถล่วงรู้ได้อย่างรวดเร็วว่ามันเป็นของจริง ไม่คาดคิดเลยว่าจู่ๆก็จะได้ทำการแลกเปลี่ยนธุรกิจใหม่กันแบบนี้ ซุนน้อยสั่นสะท้านสักพักได้สติกลับคืน รับสิ พวกเราต้องรับมันอยู่แล้ว ซุนน้อยรับเอายาเสริมแกร่งเกรดจีมา แต่ยังไม่วายส่องดูมันเล็กๆน้อยๆอย่างระมัดระวังสุดท้ายเอ่ยปาก ทางร้านเราจะรับซื้อโดยต่ำกว่าราคาตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สามหมื่นสองพัน เหรียญ ซุนน้อยอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น เพราะหลังจากเสร็จสิ้นการซื้อขายแล้ว ตอนนี้ตนก็จะสามารถหักเปอร์เซ็นต์จากการขาย ได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่า สามร้อย เหรียญในคราวเดียว นี่นับว่าเป็นโชคลาภที่คาดไม่ถึงจริงๆ ฉินเฟิงพยักหน้า เริ่มกวาดสายตามองอุปกรณ์ต่างๆภายในร้าน ได้มา สามหมื่นสองพัน ใช่ไหม งั้นฉันขอใช้เงินนั้นซื้อชุดต่อสู้ทีสาม มีดสั้น หน้าไม้ พร้อมกับลูกศร สามสิบ ดอก กระเป๋าเป้สะพายหลังสำหรับต่อสู้ และชุดอุปกรณ์กลางแจ้ง ในสถานที่ชุมชน คนที่แข็งแกร่งมีอยู่น้อยเกินไป ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนธรรมดา ดังนั้นคนเหล่านี้ย่อมไม่มีทางเลือกซื้อชุดต่อสู้ทีสาม ซึ่งมีคุณภาพสูง อย่างไรก็ตาม หากความแข็งแกร่งของมนุษย์เองก็ถูกจัดเป็น S ตามต่อด้วย A ถึง G ดังนั้นทางฝั่งอุปกรณ์ป้องกันเองก็มีการจัดอันดับไว้เช่นกัน ซึ่งตัวอักษร T คืออักษรเริ่มต้นของชุดเกราะสังเคราะห์ทั่วไป มันไม่อาจเทียบเปรียบกับอุปกรณ์อักษรรูนได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถใช้ในการป้องกันจากการโจมตี มีย่อมดีกว่าไม่มี ก็แล้วจะให้ไปสู้ในสภาพเปลือยเปล่าไร้การป้องกันหรือยังไง รับทราบลูกค้า ทางเราจะจัดการตามที่คุณต้องการทันที ส่วนสูงขนาดราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซุนน้อยบ่นพึมพำ เริ่มมองหาชุดที่พอเหมาะกับร่างกายของฉินเฟิง ฉินเฟิงก้มลงมองร่างกายผายผอมของตน และอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างขมขื่น เวลานี้เขาสมควรที่จะสูงราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร แต่สภาพร่างกายกลับผอมกระหล่อง ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งในชีวิตก่อนหน้ากับการเกิดใหม่นี้จะมีช่องว่างใหญ่เกินไป ดังนั้นหลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องนี้ เขาต้องรีบปรับปรุงสมรรถภาพร่างกายโดยเร็วที่สุดซะแล้ว โอเค หลังจากที่วุ่นวายอยู่พักหนึ่ง ซุนน้อยก็นำชุดต่อสู้ทีสามมาให้กับฉินเฟิง ทาบลงบนตัวเพื่อเช็คขนาดที่เหมาะสม จากนั้นก็ไปหยิบอุปกรณ์บางอย่างที่ถูกสั่งซื้อมา ฉินเฟิงมีประสบการณ์ในการเลือกซื้อของเป็นอย่างยิ่งที่เขากล่าวมาล้วนเป็นสิ่งของที่จำเป็นและมันครบถ้วน ดังนั้นซุนน้อยจึงไม่มีโอกาสได้เสนอขายอะไรเพิ่มเติมอีก แต่ในที่สุดเขาก็ใช้เงินไปกว่า สามหมื่น เหรียญเพื่อซื้อของทุกอย่าง สุดท้ายเหลือเพียงแค่ สองพัน เหรียญในกระเป๋าเท่านั้น คุณลูกค้า คุณถูกยอมรับว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่ของทางร้านแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณมาซื้อสินค้าอีกในครั้งต่อไป โดยราคาซื้อขายเกินกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญ ทางเราจะลดราคาให้อีก นี่คือหมายเลขสื่อสารของฉัน คุณสามารถเพิ่มมันได้ ซุนน้อยกล่าวอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงพยักหน้าและไม่ปฏิเสธมัน เพราะการเป็นคนรู้จักกัน เวลาจัดการซื้อขายอะไรมันก็จะสะดวกกว่า เมื่อเอ่ยถามถึงชื่อจริงของอีกฝ่าย ฉินเฟิงก็ได้เพิ่มรายชื่อพนักงานขาย ซุนเชียนลงไปในช่องทางสื่อสารของเขา ทุกวันนี้ฉินเฟิงเมมหมายเลขสื่อสารสำหรับตัวเองไว้น้อยกว่าเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพื่อนร่วมชั้น อย่างไรก็ตามแม้จะมีเบอร์ติดต่อ แต่ในช่องโทรออกมันว่างเปล่า หลังจากที่ฉินเฟิงบันทึกหมายเลขแล้ว เขาก็ปิดเครื่องมือสื่อสาร แล้วสวมใส่ชุดต่อสู้ทีสาม เก็บมีดสั้น หน้าไม้ และลูกศรเดินออกจากร้านขายของไป ฉินเฟิงเดินไปตามถนน เห็นได้ชัดว่าชุดนี้ของเขาดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากมาย นั่นก็เพราะชุดต่อสู้จะแตกต่างจากเสื้อผ้าทั่วๆไป ช่วงเวลานี้คือเดือนมิถุนายนที่ร้อนอบอ้าว ทว่า ทว่าวัสดุที่ใช้ทำชุดต่อสู้นั้นมีคุณสมบัติกันน้ำและไฟ ดังนั้นความร้อนจึงไม่ล่วงล้ำ แม้ว่าทั้งร่างกายจะสวมชุดต่อสู้หนาก็ตาม ชุดต่อสู้ของเขาเป็นสีเขียวเทาลายพราง มันเหมาะสมในการซ่อนตัวในป่าใหญ่ เลยยิ่งทำให้ฉินเฟิงดูโดดเด่นจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ แม้ว่าใบหน้าของเขายังคงดูอ่อนวัย แต่การแสดงออกนั้นกลับแลดูสงบนิ่ง ดวงตาก็คมชัด หน้าไม้ตรงเอว มีดสั้นเสียบตรงรองเท้า และลูกศรที่เก็บซ่อนอยู่ในขอบกระเป๋าสะพาย เป็นตัวแทนบ่งบอกถึงอำนาจการต่อสู้ นอกจากนี้ในทำนองเดียวกัน มันยังเป็นตัวแทนที่บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของเงินตรา ฉินเฟิงไม่ใส่ใจสายตาของคนอื่นๆ เขาเลือกที่จะโบกรถ เมื่อรถจอดก็เปิดประตูเอ่ยปากกล่าว ไปทางออกสู่ทุ่งหญ้า คนขับรถเหลือบตาผ่านกระจก มองฉินเฟิงด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เนื่องจากฉินเฟิงปิดปากเงียบ ไม่คิดกล่าวคำใดเพิ่มเติม จึงสุดที่เขาจะเอ่ยถาม และเริ่มออกรถมุ่งหน้าสู่จุดรวมพลทุ่งหญ้า เนื่องจากเกิดรอยแยกมิติขึ้น ส่งผลให้พื้นที่รอบๆนอกชุมชนได้กลายเป็นสถานที่อันตราย เป็นอย่างยิ่งที่เรียกกันว่าทุ่งหญ้า ทว่าแม้จะเสี่ยง แต่ก็ยังมีคนคิดออกไปสู้ แสวงโชคอยู่เสมอ เมื่อมาถึงที่นี่ชุดต่อสู้ของฉินเฟิงก็ไม่ได้เด่นสะดุดตาอีกต่อไป ตอนที่ หก สัตว์ร้ายมนุษย์กบ ฉินเฟิงก้าวขึ้นไปบนรถศึกสมัยใหม่ที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อใช้สำหรับบรรทุกคนเดินทางเข้าสู่ทุ่งหล้า เสียงไพเราะของหญิงสาวดังแว่วเข้ามาในหูของเขา การเดินทางสู่ทุ่งหล้าในครั้งนี้ตามเส้นทางจะผ่านสถานที่ภูเขาซีซาน ห้วยจุ้ยชู่ อ่าวชิงเห ซากปรักหักพัง หยวนหยาง ชุมชนฉางหนาน นักสู้ทุกท่านได้โปรดทราบว่าหลังจากเดินทางสู่ทุ่งหล้า ท่านจะสามารถล่าและสังหารสัตว์ป่าที่เกิดจากการวิวัฒนาการจนผิดปกติได้ จากนั้นโปรดทำเครื่องหมายบนศพของพวกมัน หรือเก็บอวัยวะบางส่วนของพวกมันเอาไว้ เพื่อใช้แลกเหรียญเงินเป็นรางวัล เป้าหมายในการล่าสังหารจะมีดังต่อไปนี้ หนูยักษ์กินพืช หมาป่าตาแดง เถาวัลย์กินมนุษย์ มนุษย์กบแม่น้ำ ภายในรถเสียงจากระบบอัตโนมัติทำให้ฉินเฟิงย้อนนึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ห่างหายไปนาน เพราะนี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาไม่ได้กลับมาร่วมเดินทางบนรถมุ่งหน้าสู่ทุ่งหล้า ทุ่งหล้านับว่าเป็นสถานที่อันตรายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เนื่องจากไม่เพียงแต่รอยแยกมิติอาจจะปรากฏขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ยังมีการลุกลานจากสิ่งมีชีวิตภายนอกจำนวนมากที่ได้เข้ามายึดครองและปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมที่พวกมันจะใช้อยู่อาศัย ดังนั้นเพื่อป้องกันความปลอดภัยของชานเมืองเหล่าคนระดับสูงเลยงัดกลยุทธ์มอบรางวัลจำนวนมากผลักดันให้ผู้คนออกมาต่อสู้ในทุ่งหล้า บนรถศึกมีผู้โดยสารกว่า ยี่สิบ คน แต่ไม่มีใครสนทนากับฉินเฟิงเลย อย่างแรกคือพวกเขาไม่รู้จักฉินเฟิง อีกอย่างพวกเขาก็คิดว่าฉินเฟิงคงมากับสมาชิกทีมอื่นๆ จึงไม่สนใจ เมื่อรถหยุดลงตามแต่ละสถานี บางคนก็ลุกออกไป บางคนก็เดินขึ้นมา จนกระทั่งรถโดยสารได้ถึงสถานีอ่าวชิงเห ฉินเฟิงก็ลุกขึ้นตรงไปประตูเพียงลำพัง ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนจากอีกทีมหนึ่งลุกตามเช่นกัน เดิมทีในรถในรถไม่ได้มีใครตั้งใจสังเกตฉินเฟิง แต่เมื่อเขาลงมาคนเดียว เจ้าตัวจึงกลายเป็นเป้าหมายสายตาทันที นี่นายมาล่าคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ในทุ่งหล้ามันอันตรายมากนะ ฉันว่านายไปกับพวกเราจะดีกว่าไหม หนึ่งในห้าของสมาชิกทีม หญิงสาวที่ครอบครองแววตาสดใสและใบหน้าทรงเสน่ห์ เมื่อสังเกตเห็นว่าฉินเฟิงมาคนเดียว เธอก็อดไม่ได้ที่จะชักชวนเขา อย่าเลย เหยาเหยา วัยรุ่นชายอีกคนหนึ่งในทีมเอ่ยปาก พลางมองฉินเฟิงอย่างหวาดระแวง การที่เขามาคนเดียวแบบนี้ ฉันว่าเขาคงจะมีความสามารถไม่เลวอยู่แล้ว และไม่น่าจะอยากไปกับพวกเราหรอก วัยรุ่นสาวที่ชื่อเหยาเหยาโต้กลับทันที เพราะฉันคิดว่าเขาน่าจะแข็งแกร่งไง ก็เลยจะชวน เหยาเหยาเธอมั่นใจได้ยังไงว่าเขาแข็งแกร่ง บางทีการลากเขามาอาจจะเป็นการถ่วงแข้งถ่วงขาพวกเราก็ได้นะ วัยรุ่นชายอีกคนกล่าวอย่างร้อนรน แต่ว่า หลีเหยาเหยาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวอ้างของทั้งสองคนนี้ ลืมมันไปเถอะเหยาเหยาเพราะคนคนนั้นเดินหนีไปแล้ว วัยรุ่นสาวอีกคนดึงข้อมือของหลีเหยาเหยา ช่างเป็นคนที่นิสัยเสียจริงๆ เธออุตส่าห์เจตนาดีแท้ๆ แต่เขากลับไม่แยแสเลย ในตอนนั้นเองทุกคนที่โต้เถียงกันอยู่จึงค่อยค้นพบว่าฉินเฟิงเดินออกห่างไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรแล้ว และหายเข้าไปในดงต้นกกยักษ์อย่างรวดเร็ว พอมองถึงจุดนี้ในหัวใจของทุกคนก็อดที่จะหงุดหงิดไม่ได้ เจ้าหมอนั่นทำไมถึงเป็นคนนิสัยเสียแบบนั้นนะ ฉินเฟิงไม่รู้และไม่ได้สนใจถึงสิ่งที่อีกฝ่ายคิด อีกอย่างเขาก็ไม่ได้มีนิสัยชอบพูดคุยกับคนแปลกหน้าอยู่แล้ว เพราะบางครั้งการรวมกลุ่มกันในทุ่งหญ้ามันก็น่ากลัวยิ่งกว่าอยู่ลำพังซะอีก ซึ่งในเวลานี้ฉินเฟิงรู้ดีถึงความแข็งแกร่งของตนเอง เขาเลยไม่ต้องการจะสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น ยิ่งไปกว่านั้นการมายังทุ่งหญ้าของฉินเฟิงในครั้งนี้ก็ยังไม่อยากจะให้ใครรับรู้ เขาเร่งวิ่งฝ่าดงต้นกกยักษ์ไปอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ให้ต้นกกยักษ์เกิดเสียงดัง และอีกอย่างใบของต้นกกยักษ์ก็ค่อนข้างคม เพียงโดนนิดเดียวก็จะทำให้เกิดรอยขีดข่วน แต่ส่วนที่เหลืออ่อนนุ่ม โดยปกติแล้วหากไม่โดนคมของมันมากๆ ก็สามารถเดินฝ่าไปได้ แต่โชคดีที่ฉินเฟิงใส่ชุดต่อสู้ ที สาม มันมีพลังป้องกันสูงมากพอที่จะป้องกันสิ่งที่กล่าวข้างต้น แม้ในพื้นที่ที่ใบต้นกก คมกริบรกทึบ เขาก็ไม่หวั่น อย่างไรก็ตามแม้จะมีชุดต่อสู้คอยป้องกันร่างกาย แต่มันก็ทำได้เพียงป้องกัน มิอาจแจ้งเตือนถึงอันตรายล่วงหน้าได้ กู เสียงร้องเบาๆของกบดังขึ้น ดวงตาของฉินเฟิงหดแคบลง เบนมองไปยังต้นตอทิศทางของเสียง วินาทีต่อมาร่างสีเขียวก็ปลุดออกมาจากดงต้นกก กระโจนเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ แต่ฉินเฟิงถือหน้าไม้เตรียมพร้อมไว้ในมืออยู่แล้ว เขานาบลูกศรลง เบนทิศเล็งเล็กน้อย เหนี่ยวไกลอย่างเฉียบขาด ฟุบ เสียงฮุบต่ำอันลึกล้ำแหวกฝ่าอากาศออกไป และในวินาทีต่อมามันก็พุ่งเข้าถึงตัวร่างสีเขียวที่อยู่กลางอากาศ ลูกศรหน้าไม้พุ่งเจาะกระโหลกศัตรูโดยตรง ทั้งเลือดและวัตถุสีเหลืองบางอย่างกระเซ็นลงตามต้นกก ในเวลานี้ร่างสีเขียวที่ลอยอยู่กลางอากาศก็ร่วงหล่นลงมากับพื้น เปิดเผยให้เห็นถึงร่างของมันอย่างชัดเจนว่ามันคืออะไร มันเป็นสัตว์ร้ายสีเขียว มีขนาดตัวเท่ากับครึ่งมนุษย์ เป็นกบขนาดใหญ่ นอกจากนี้ตัวกบยังมีสองขาที่แข็งแรงทำให้มันแทบจะยืนตรงได้ นี่คือนักลอบสังหารในดงต้นกกที่โด่งดังที่สุดในอ่าวชิงเห สัตว์ร้ายมนุษย์กบ ซึ่งก่อนหน้านี้ในบรรดารายการเป้าหมายล่าบนรถศึกตัวมันเองก็มีชื่ออยู่เหมือนกัน ฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้า ดึงมีดสั้น และคว้านดวงตาของมนุษย์กบขึ้นมา แม้ว่าเนื้อของมนุษย์กบจะมีรสชาติไม่เลว แต่ฉินเฟิงยังคงมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าต้องการกระทำ เขาเลยไม่สามารถแบกเนื้อจำนวนมากไปได้ อีกอย่างเลือดของมนุษย์กบเองก็อาจจะเป็นตัวดึงดูดสิ่งมีชีวิตอื่นมา เขาใส่คู่ดวงตาของมนุษย์กบลงไปในขวดปิดผนึก และสัมผัสได้ว่าพลังงานของมนุษย์กบกำลังถูกดูดกลืนเข้ามาโดยอัตโนมัติ พละกำลังของเขาเพิ่มพูนขึ้นทันที แปลกจริงๆ ทำไมมันสามารถดูดกลืนได้เร็วกว่าในชีวิตก่อนหน้านี้กันนะ นี่ใช่เป็นเพราะว่าพลังพิเศษอยู่ในสภาวะสมบูรณ์หรือเปล่า หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าฉันครอบครองพลังที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วกันแน่ ฉินเฟิงรู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายค่อยๆเพิ่มขึ้น ในหัวใจอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น ไม่เสียเวลาคิดนานเขามุ่งหน้าต่อไปต้นกกยักษ์เองก็เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานั้นเอง เสียงกบร้องก็ดังขึ้นรอบตัวของเขาอีกครั้ง กู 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 เสียงร้องเสียดแทงเข้ามาในรูหูดังมากขึ้น ฉินเฟิงผุดลุกทันใด และยิงลูกศรออกไป สองลูกศรจากหน้าไม้แหวกฝ่าช่องว่างขนาดใหญ่ของต้นกก ทิ่มปลายแหลมเข้าใส่สองมนุษย์กบที่กระโจนอยู่กลางอากาศกรีดร้องลั่น ในช่วงเวลานี้อย่างที่เคยได้กล่าวไปว่ามันเป็นช่วงฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาสืบพันธุ์ของมนุษย์กบ ดังนั้นหากไม่กวาดล้างมนุษย์กบในตอนนี้เมื่อไหร่ที่ช่วงแพร่พันธุ์ผ่านพ้นไป ปริมาณของมนุษย์กบก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก มันจะออกจากรังเดิมและกระจัดกระจายออกไป ซึ่งสำหรับสถานที่ชุมชนแล้ว นี่นับว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงนัก ซึ่งนี่เองที่เป็นสาเหตุให้ก่อนหน้านี้ เสียงอัตโนมัติบนรถศึกเลยประกาศให้มันเป็นเป้าหมายในการล่า ฉินเฟิงเดินออกไปพลังงานจากพวกมันถูกดูดกลืน โดยฉินเฟิงไม่รู้ตัว สำหรับเวลานี้ฉินเฟิงเพียงรู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น นี่ช่างเป็นความรู้สึกที่แสนสบาย แถมเขายังสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงไม่ได้มีประสบการณ์เช่นนี้มาหลายปีแล้ว เพราะท้ายที่สุดนี้ในชีวิตก่อนหน้าหลังจากแกร่งขึ้นจนถึงระดับหนึ่ง ฉินเฟิงก็ไม่อาจจะยกระดับไปยังขั้นต่อไปได้นานมากแล้ว หลังจากที่ฉินเฟิงถูกฉีดยากระตุ้นพลัง เขาก็ได้รับพลังพิเศษที่สามารถใช้ดูดกลืนพลังงานของคู่ต่อสู้มา เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกายของตัวเองได้ ด้วยผลลัพธ์ของมันจึงทำให้เขาดูเหมือนกับผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ซึ่งหากเป็นการจัดประเมินระดับในตอนนี้ ร่างกายของฉินเฟิงแน่นอนว่าย่อมต้องอยู่ในเลเวล จี หนึ่ง ของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ฉินเฟิงยังคงเดินหน้าต่อไป ยิ่งนานฝีเท้าของเขาก็ยิ่งมั่นคง ในอีกสามชั่วโมงถัดไป ฉินเฟิงก็ได้ข้ามผ่านพื้นที่ต้นกกยักษ์ และได้ยินถึงเสียงน้ำไหลที่ดังแว่วเข้ามา ที่นี่คืออ่าวชิงเหของจริง อ่าวชิงเหแห่งนี้นับว่าเป็นสถานที่อันตรายยิ่ง ใต้น้ำบางส่วนมีปิรินย่าและจระเข้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ต้องห้าม ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้เอง อ่าวชิงเหจึงเป็นสถานที่รวมตัวกันขององค์กรร้าย และมีการทดลองผิดกฎหมายไม่ทราบชนิดมากมาย ซุกซ่อนอยู่ที่นี่ และนี่แหละคือสิ่งที่เรียกกันว่าเงามืดภายใต้แสงสว่างจากดวงไฟ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงมิได้มาสถานที่แห่งนี้เพราะต้องการแก้แค้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขายังคงต้องได้รับการเพิ่มพูนอีกมาก แต่ฉินเฟิงเลือกมาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันคือที่ที่จะมีแนวโน้มว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วที่สุด ฉินเฟิงเปลี่ยนไปใส่ถังออกซิเจนสวมแว่นตากันน้ำที่ซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ป้องกัน ฟุบ แล้วเขาก็กระโจนลงไป